สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดแพรรี่พายเจอดราม่าหนักเมื่อเข้าป่าพัทลุงพร้อมกระเป๋าเครื่องสำอางเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวในโลกออนไลน์ที่ถูกแชร์และมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์จนถูกจับตามองเป็นพิเศษเมื่อแพรอมรตาจิตตเสนีบิวตี้บล็อกเกอร์และเมคอัพอาร์ติสต์ชื่อดังได้โพสต์คลิปผ่านทางเฟซบุ๊กเป็นคลิปที่เข้าป่าพัทลุงพร้อมกระเป๋าเครื่องสำอางเมคอัพพร้อมกับบอกว่าใบเล็กๆทันทีที่รู้ว่ามันนี่หรือคนไทยเรียกว่าซาไกหรือเงาะป่าชอบทาลิปสติกสีแดงมากๆเลือดของการเป็น makeup artist ในตัวที่ยังแฝงอยู่เดือดด้วยความตื่นเต้นอยากที่จะมีโอกาสแบ่งปันความสนุกสนานและความสวยเหล่านี้ให้แก่สาวๆที่ใช้ชีวิตในป่าแห่งนี้ผู้ใหญ่บ้านบอกพวกเราว่ากลุ่มมันนี่มีนิสัยรักสวยรักงามเหมือนกันกับพวกเราทั่วไปนี่แหละถึงจะไม่ได้อยู่ในเมืองก็ตามและสีที่ชอบมากๆก็คือสีแดงการแต่งหน้าถือเป็นภาษาที่เราใช้สื่อสารเลยจริงๆมันเจ๋งมากๆต่อให้เหนื่อยจากการเดินป่าที่สุดลำบากแต่อิ่มเอมด้วยความสุขจริงๆพบว่ามีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์เห็นต่างกับคนอื่นว่าไปมาหลายรอบแล้วค่ะน้องคนนี้ก็เคยถ่ายรูปมาแล้วไม่เห็นต้องเดินป่าเลยค่ะจอดรถหน้าหมู่บ้านได้เลยค่ะจริงๆไม่ควรเอาของพวกนี้ไปสอนหรือทำให้เขานะคะเพราะมันจะเปลี่ยนวิถีชีวิตของเขา 2-3 ปีก่อนเงาะที่นี่ตายไปหลายคนเพราะโรคที่คนเมืองนำไปให้เขานี่แหละค่ะแค่มีเสื้อผ้าให้เขาใส่มันก็เปลี่ยนวิถีชีวิตของเขามากพอแล้วค่ะซึ่งสาวแพรได้ตอบทันทีว่าสวัสดีค่ะแพรค่ะขอบคุณสำหรับข้อความด้านบนค่ะหมู่บ้านที่ไปอยู่บริเวณเทือกเขาบรรทัดลึกเข้าไปในป่าผู้นำชุมชนของจังหวัดพัทลุงและหัวหน้าทัพลงมารับพวกเราให้ขึ้นไปเยี่ยมชมบ้านมีการแจ้งและขออนุญาตอย่างชัดเจนเนื่องจากว่าพอเราจะไปทางผู้นำชุมชนรู้ว่าเป็นช่างแต่งหน้าจะขึ้นไปได้บอกแพรว่าสาวๆที่นั่นชอบแต่งตัวชอบทาปากสีแดงมากๆตอนขึ้นไปถึงผู้หญิงกลุ่มนี้บางส่วนแต่งหน้าทาคิ้วทาปากแดงรอพร้อมที่จะต้อนรับและพบเจอกันเองอยู่แล้วจริงอยู่ที่เราไม่ควรไปเปลี่ยนวิถีชีวิตเรื่องนี้แพรเข้าใจมากๆแต่เราก็ต้องเข้าใจว่าโลกวิวัฒนาการพวกเขาแต่งตัวเหมือนเราแล้วกินเหมือนเราแล้วมีลิปสติกสีแดงแล้วด้วยเราแค่เติมเต็มในส่วนที่เราคิดว่าดีที่สุดเพียงเท่านั้นส่วนรูปที่คุณให้เราดูสวยค่ะสวยมากๆเราเป็นกลุ่มคนที่อยากเรียนรู้แลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกันธรรมดาธรรมดามีพกแค่มือถือเท่านั้นอย่างไรก็ตามทุกอย่างก็ต้องเปลี่ยนแปลงไปตามสภาพเมื่อก่อนป่าอาจจะเยอะอาหารการกินมีเยอะปัจจุบันเมื่อเรื่องของการขยายพื้นที่ป่ามีเรื่องสิทธิการครอบครองพื้นที่ป่าแล้วกลุ่มคนเหล่านี้หากไม่ปรับตัวให้เข้ากับปัจจุบันพวกเขาจะอยู่ที่ไหน สุดท้ายแล้วหลังจากที่ได้ฟังไม่ว่าจะเป็นเรื่องการอยู่ในป่าหรือพื้นที่หากินก็ตามมันไม่เหมือนเดิมอีกแล้วมันคือการอยู่ร่วมกันของเราทุกคนผู้นำชุมชนบางทีต้องเอาข้าวสารมาหาเพราะบนป่าหานกไม่ค่อยได้กลุ่มชนเผ่าบางส่วนต้องย้ายลงมาอยู่ใกล้เมืองมากขึ้นบางกลุ่ม commercial มากขึ้นบางกลุ่มมีมือถือดู YouTube เข้าร้านสะดวกซื้อลิปสติกอยากให้มองว่านี่คือเรื่องที่ดีนะคะ ซึ่งก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์บอกว่าสรุปเห็นเขาเป็นมนุษย์หรือเห็นเขาเป็นแค่สิ่งมีชีวิตที่ต้องการอนุรักษ์คะคนพวกนี้ไม่ควรได้รับโอกาสดีๆในชีวิตหรอคะหรือเขามีค่าเป็นแค่เครื่องมือสร้างสรรค์ภาพถ่ายคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าคุณเห็นเขาเป็นแค่วัตถุถ่ายภาพหรอคะเก็บไว้เป็นวัตถุให้คนเมืองอย่างคุณเข้าไปเสพหรอเก็บไว้อนุรักษ์ตามแบบที่คุณอยากให้เป็นหรอคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าบางทีเราไปคิดอะไรแทนเขาไม่ได้นะอย่าไปคิดว่าเขาไม่ต้องการถ้าเขาไม่ต้องการเขาขว้างทิ้งค่ะคำพูดพิมรี่พายขึ้นมาในหัวคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าคนอื่นห้ามเจริญเหรอครับต้องอนุรักษ์ให้คนเมืองเห็นความล้าหลังเหรอครับคุณมันเห็นแก่ตัวคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าขอพื้นที่นิดนึงนะคะตอนเราขึ้นไปก็เจอน้องเขาแต่งตัวสวยรอแบบนี้เลยค่ะคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าอันนี้คือถามคนที่นั่นมาแล้วใช่ไหมคะว่าเขาไม่ต้องการจริงๆคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าเห็นรูปที่โพสต์แล้วไม่รู้สึกสะเทือนใจบ้างเหรอครับทั้งที่ตัวเองและคนข้างนอกอยู่อย่างสบายมีของกินมีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆแต่คนพวกนี้กลับยังอยู่ในสภาพแบบนี้อยู่ คอมเมนต์ถัดมาบอกว่า mindset ในการมองวิถีชีวิตของเพื่อนมนุษย์และโลกแคบจังเลยครับคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าใจแคบจังค่ะที่ไม่ต้องการให้ชีวิตพวกเขารู้จักโลกภายนอกมากขึ้นเพราะเพียงต้องการแค่ให้เขาอยู่ในกรอบของการอนุรักษ์เหรอคะคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าตัวคุณเองยังเสาะแสวงหาความเจริญความเป็นอยู่ที่ดีเขาก็ต้องการเฉกเช่นเดียวกันกับคุณนั่นแหละไม่ต้องไปคิดแทนคนอื่นเก่งโลกมันหมุนไปเรื่อยๆเขาก็ต้องการพัฒนากันต่อไปจ้ะคอมเมนต์ถัดมาบอกว่านี่เพื่อนร่วมโลกนะคะไม่ใช่สิ่งของอนุรักษ์มาบอกว่าไปหลายรอบแล้วแต่ก็ยังคิดได้แค่นี้ที่พูดมาก็คืออยากให้เขาเป็นในแบบที่ตัวเองต้องการไงเพื่อให้เอาไว้ดูเอาไว้ไปเที่ยวเอาไว้ถ่ายรูปสวยๆว่าฉันไปมาแล้วนะเขาเป็นแบบนี้นะพวกเธอหัดเรียนรู้ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณค่ะ